เปิดค่าเหนื่อยผู้กำกับนุ้ยได้รับเงินเดือนเท่าไหร่หลังมาเป็นบอดี้การ์ดของเศรษฐา จากกรณีที่พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะคุมกระทรวงเศรษฐกิจเป็นหลักนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนายจุลพัฒน์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยนายเชษฐานั้นก็ได้มีบอดี้การ์ดมาดูแลสำหรับผู้กำกับนุ้ยหรือพันตำรวจเอกวัฒนยูวิทยาพโลภัยโดยผู้กำกับนุ้ยอยู่ในระดับข้าราชการตำรวจยศพันตำรวจเอกพิเศษได้รับเงินเดือนในระดับสห้าอัตราเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทซึ่งเงินเดือนดังกล่าวยังไม่รวมกับค่าเงินประจำตำแหน่งและสวัสดิการต่างๆอีก